สวัสดีครับ อันนี้คือชุดนีออนนะครับ ของ Philips นะครับขนาด 36 วัตต์นะครับ ราคาอยู่ณวันที่เดือนธันวาคมนะครับพ.ศ. 2557 ราคาอยู่ที่ 170 บาทครับ ถูกกว่า บัลลาดธรรมดาอยู่ที่ 10 บาทนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี้ มันจะแพงกว่าธรรมดาเยอะมากนะครับ อันนี้คือพุกครับ พุกนะครับ เจาะสว่านแล้วก็ฝังลงไป แล้วก็น็อตตัวนี้ก็ใส่ลงไปนะครับ โดยยึดตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกจะอยู่ตรงนี้ครับ มันจะใช้ตัวล็อก2ตัวนะครับ
มีแม่มองดูอยู่
ใช้ตัวล็อกถึง2ตัวนะครับ ต่อระยะเราต้องติดให้ระยะห่างกันพอสมควรนะครับ
มีแม่มองดูอยู่จ้ะ
เพื่อ
ดูอยู่ของอะไร
นี่นะครับ เราก็จะยึดกับผนังนะครับ โดยใส่ไปที่พุกนะครับ แล้วก็ยึดด้วยเนาะยึดด้วยตะปูควงนะครับ ยึดด้วยตะปูควงครับ อันนี้ดีอย่างนะครับ หลังจากยึดเข้าไปที่ผนังอย่างนี้แล้วนะครับ มันจะติดอยู่ที่ผนังแล้วนะครับ เราใช้รางนะครับ รางจะเป็นตัวเคลื่อนที่เข้าไปปิดเข้าไปกดตัวล็อกนี้นะครับ กดเข้าไปกึกเดียวก็ติดแล้วครับ เนื่องจากราง รางมันเบามากนะครับ มันก็อยู่ มันไม่หนักนะครับ เบาหยองแหยงเลยนะครับ ไม่เหมือนบัลลาดธรรมดานะครับ จะหนักนะครับ และบัลลาดธรรมดาก็จะต้องแกะกล่องออกมานะครับ เพื่อใส่น็อตยึดนะครับ ส่วนตัวนี้ไม่ต้องนะครับ สะดวกกว่ามากนะครับ ใช้กดเข้าไปเฉยๆนะครับ และราคานะณปัจจุบันนะครับ ก็ถูกกว่า ธรรมดานะครับ 10 บาทด้วยครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี้ ELECTRONICS นะครับ จะแพงกว่าธรรมดาเยอะมากครับ บัลลาด ELECTRONICS จะแพงกว่ามากนะครับ แต่เดี๋ยวนี้นะครับบัลลาด ELECTRONICS กลับถูกกว่าบัลลาดธรรมดาไปแล้วนะครับ ถูกกว่าประมาณ 10 บาทนะครับ อันนี้เราใส่สายไฟนะครับ ไม่ต้องคำนึงถึงขั้วนะครับ เอาสายไฟสลับนะครับ สายไฟบ้านนะครับ มันเป็นไฟสลับนะครับ ไม่ต้องคำนึงถึงขั้วใส่ได้เลยครับ นี่ก็เป็น 36 วัตต์นะครับ
อะไรนะ
ตรงนี้นะครับ มันจะมีไดโอดนะครับ อยู่ไดโอดนี่จะแปลงไฟจากไฟสลับนะครับ ให้เป็นไฟกระแสตรงนะครับ จากนั้นนะครับ จะมีทรานซิสเตอร์อยู่2ตัวนะครับ หรือเฟสนะครับ2ตัวนะครับ
กระแทกปลาเลยวะเนี่ย
ถ้าใช้ทรานซิสเตอร์ตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ
กระแทก
ก็แสดงว่าเป็น 40 วัตต์นะครับ หรือ 36 วัตต์นะครับ แต่ถ้าใช้เป็นตัวเล็กๆธรรมดานะครับ ก็จะแสดงว่าเป็น 20 วัตต์หรือ 18 วัตต์เท่านั้นนะครับ สังเกตได้จากตรงนี้นะครับ ทรานซิสเตอร์ตรงนี้นะครับ2ตัวนี้นะครับ จะทำหน้าที่เป็น switching นะครับ ผลัดกันเปิดผลัดกันปิดนะครับ
ให้ดีไหม
switching ก็หมายถึงความถี่สูงนะครับ เปิดปิดด้วยความเร็วสูงนะครับ มันเปิดปิดด้วยความเร็วสูงมากนะครับ
จอแก้วให้
ซึ่งมันจะทำงานร่วมกับ C นะครับ
เก็บไม่ได้
ทำงานร่วมกับ C แล้วก็ ร่วมกับ R นะครับ แล้วก็ร่วมกับขดลวดนะครับ ร่วมกับขดลวดนะครับ แล้วขดลวดที่หัวอีกด้านนึงนะครับ เพื่อสร้างความถี่สูงครับ ประมาณ 20 kHz นะครับ ถึง 50 kHz นะครับ เพื่อจุด หลอดเนี้ยหลอดนีออนให้สว่างขึ้นมานะครับ และจะสบายตากว่าบัลลาสต์ธรรมดามากนะครับ เพราะนี่จะ 20,000 ถึง 50,000 ครั้งนะครับ ประมาณนะครับ จะกระพริบภายใน1วินาทีถึง 20,000 ถึง 50,000 ครั้งนะครับ ทำให้ สบายสายตากว่ากันนะครับ ส่วนบัลลาสต์ธรรมดานี่จะกระพริบอยู่ที่ 50 ครั้งต่อวินาทีนะครับ ซึ่งจะ ไม่ค่อยสบายตาเท่าไหร่นะ สังเกตดูจะมี C ตัวใหญ่2ตัวนะฮะตรงนี้ก็มี C ตัวเล็กๆอีก2ตัวนะครับด้านละตัวนะครับ และตรงนี้สังเกตดูนะครับ จะมีสายไฟนะครับ ต่อจากวงจรนี้นะครับ ไปด้านอีกหัวนึงนะครับ ไปอีกด้านนึงนะครับ ก็จะทำวงจรแยกกันนะครับ เป็นหัวท้ายนะครับ แต่เป็นวงจรเดียวกันนะครับ แล้วใช้สายไฟเนี่ยเชื่อมต่อกันนะครับ เป็นการทำที่ลงตัวและสวยงามครับ อันนี้คือแกนเฟอร์ไรต์นะครับ อันนี้คือแกนเฟอร์ไรต์นะครับ แล้วก็พันด้วยสายไฟนะครับ ทำเป็นขดลวดนะครับ และตรงนี้นะครับ ที่ทรานซิสเตอร์เนี่ยสังเกตดูจะมี ไดโอดด้วยนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายนะครับ
จอดูดี
นี่มี C นะครับ 10 ไมโครฟาราดนะครับ 10 ไมโครฟาราดครับ นี่คือด้านอีกหัวหนึ่งนะครับ จะมีขดลวดนะครับ แล้วก็มี C นะครับ มี C นะครับ มีขดลวดนะครับ แล้วก็มี C นะครับในการช่วยสร้างความถี่นะครับ แล้วก็จะมีสายไฟอยู่ด้านล่างนะครับ ต่อมาจากรางนะครับ เข้ามาเพื่อเชื่อมวงจรให้เข้ากันนะครับ ตรงนี้ จะมี2ตัวนะครับ เชื่อมวงจรให้เข้ากันนะครับ
คดีนี้ไปดูการตั้งด่านที่ทำเอาหน้าตั้ง ครับผมดาบตำรวจประจักษ์
สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
สถานี